สี่ประตูเกียร์ออโต้กับกระบะยกสูง Nissan Navara ค่าตัวเบาๆ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะ มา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 ดูกันกับคันนี้เลย Nissan Navara เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้ากระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้ไฟหน้าฮาโลเจนมาพร้อมกับโคมไฟ multi-reflector ในส่วนของด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาส่องสว่างในการเดินทางสีรอบคันสวยใหม่ล้อแม็กทั้งสี่วงมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยดิสเบรกคู่หน้าแผงประตูสวยใหม่กระจกไฟฟ้ามาพร้อมกับ central lock ให้พวงมาลัยใหม่มากสภาพกริบกริบเกียร์ออโต้ห้า speed ภายในเป็นเบาะหนังสวยมากเลยคันนี้ได้รับการดูแลมาอย่างดีวิทยุแท้เดิมจากโรงงานมีหน้าจอมาให้ด้วยไมล์น้อยเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลเท่านั้นด้านหลังห้องผู้โดยสารเบาะด้านหลังสภาพดีไม่มีริ้วรอยใดๆไม่มีรอยแตกรายงานเครื่องยนต์แห้งๆแท้เดิมจากโรงงานคันหน้าเดิมๆรถไม่เคยมีอุบัติเหตุน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยขยับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจัดนาวาร่าคาลิบ้าตัวยกสูงคันนี้ไปได้เลยแล้วพบกับรถสวยรถดีที่นี่เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ